คนบางคนพอตอนเด็กอาจจะเป็นคนอีกแบบหนึ่งแต่พอโตมามีความคิดเป็นผู้ใหญ่นิสัยก็เปลี่ยนไปในเชิงทางดีแต่กับอีกบางกลุ่มที่คอยมีคนให้ท้ายส่วนมากมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนนิสัยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมาเลยครับก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งจะเรียนจบเข้ามาขอบคุณนางเอกของเรานะครับที่คอยอบรมสั่งสอนพวกมันจนสามารถเรียนจบแล้วก็สอบเข้ามหาลัยดีๆได้ทางด้านนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มแก้มปริเลยนะครับจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้านส่วนทางด้านนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปหาเด็กนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งพอนางเอกของเราเดินได้สักพักหนึ่งก็ได้มาจ้าเอกกับเด็กนักเรียนที่นางเอกของเราตามหาแต่ว่าใน3คนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะครับเป็นเด็กนักเรียน2คนที่เป็นเพื่อนกันส่วนเด็กอีกคนนึงเป็นคนที่โดนแกล้งเป็นประจำซึ่งพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้ถามเด็ก2คนนะครับว่ามีอะไรทางด้านเด็ก2คนก็เลยเดินตรงเข้ามานางเอกของเราก็ตกกระจายเลยนี่ครับจากนั้นมัน2คนก็เลยยื่นดอกกุหลาบให้นางเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่าขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเราเรียนจบพอนางเอกของเราเห็นดอกกุหลาบและคำขอบคุณจากพวกมันเธอเองก็รู้สึกดีขึ้นมาแล้วก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหน้าที่ของครูอยู่แล้วย้อนไปเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับนางเอกของเราเพิ่งเข้ามาสอนแต่ว่าเวลาเช็คชื่อจะมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ชอบขาดเรียนเป็นประจำแต่ว่าเด็กเกเร2คนก็จะคอยปกป้องคุณเพื่อนนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเขาเรียนเก่งไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าเขาไม่มาเรียนนางเอกของเราในตอนแรกเธอเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับเพราะว่าครูใหญ่ก็ได้บอกนะครับว่าเด็กคนนี้เป็นลูกนักการเมืองไม่ให้นางเอกของเราไปยุ่งเพราะว่าจะทำให้โรงเรียนเดือดร้อนแต่ว่านางเอกของเราก็อดใจยุ่งไม่ไหวนะครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นครูใหม่ไฟแรงเธอเองก็เลยคอยตามจับผิดเด็ก2คนนะครับซึ่งมันเองก็มักจะทำความผิดอยู่บ่อยๆแล้วก็มีคนที่มันคอยแกล้งเป็นประจำตามมาฟ้องนางเอกของเรานั่นเองแต่หลังจากที่พวกมันโดนนางเอกของเราทำโทษมัน2คนก็กลับไปหาคุณเพื่อนที่คอยมาฟ้องเหมือนเดิมนะครับจนนางเอกของเราเนี่ยก็ต้องคอยดูแลเด็กคนนี้เป็นประจำแล้วก็ทำให้พวกมันทั้งสองคนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างหนักตัดมาที่ปัจจุบันนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็รับดอกไม้มาเรียบร้อยเธอเองก็กำลังยืนอมยิ้มอยู่แต่ว่าสีหน้าของเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปนี่ครับจากนั้นมันเองก็เลยได้บอกว่าวันนี้พวกเราเรียนจบแล้วครูทำอะไรกับพวกผมไว้บ้างครูก็รู้นี่ครับว่าพวกผมเป็นใครนางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะให้ดอกไม้มาแต่ว่าสีหน้าก็ได้เปลี่ยนไปเธอเองก็ได้ถามนะครับว่าพวกเธอหมายความว่ายังไงมันสองคนก็ไม่ได้ตอบนะครับพุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยเด็กเกเรสองคนเนี่ยก็ได้มาหาเพื่อนสนิทคนที่ไม่ยอมไปโรงเรียนมันเองก็เลยเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่าได้จัดการแก้แค้นนางเอกของเราไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางคุณเพื่อนก็เหมือนจะไม่พอใจนี่ครับมันเองก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับก็เลยได้บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะกลับไปขอบคุณคุณครู ทางด้านเพื่อนสองคนได้ยินแบบนั้นก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ได้เอออไปด้วยเพราะว่าไอ้คนนี้เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้ามันนั่นเองเช้าวันต่อมาไอเด็กเกเรก็ได้มาถึงโรงเรียนเรียบร้อยมันเองเนี่ยก็พานางเอกของเรามาเปิดอันติที่ห้องเก็บของนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทางด้านเด็กสองคนก็เดินออกไปนางเอกของเราก็รีบวิ่งออกมาแต่ว่าก็แต่งตัวไม่ค่อยจะเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นหัวหน้าเด็กสองคนเดินเข้ามาแล้วก็ได้ถามนางเอกของเรานะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกยินดีด้วยนะที่วันนี้เธอเรียนจบแล้วทางด้านเด็กคนนี้ก็ยังไม่ทันได้ตอบนะครับไอเด็กเกเรสองคนก็เดินเข้ามานางเอกของเราก็ตกกระจายกันเลยรีบมากอดแขนไอหัวหน้ามันไว้แล้วก็ได้บอกว่าเด็กสองคนนิสัยไม่ดีทางด้านเด็กสองคนก็ได้บอกนะครับว่าพวกเราเป็นพวกเดียวกันครับย้อนเหตุการณ์กลับไปก่อนหน้านั้น1 ปีนะครับทางด้านนางเอกของเราก็ได้เรียกไอหัวหน้าเนี่ยเข้ามาคุยเพราะว่าผลการเรียนของมันถึงแม้จะดีแต่ชั่วโมงการเรียนของมันไม่มีเลยนางเอกของเราก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้มันกลับมาเรียนหนังสือให้มันได้ชั่วโมงแต่ว่ามันเองก็ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าคะแนนของมันเนี่ยสูงๆทั้งนั้นไม่เห็นจะต้องมาเรียนหนังสือเลยจากนั้นมันเองก็เลยจะขอตัวกลับบ้านแต่นางเอกของเราก็มาเกาะแขนไว้จนมันเองก็ได้ผลักออกไปแล้วนางเอกของเราก็นั่งไม่น่ารักจนวันนั้นมันเองก็เก็บไปคิดนี่ครับแล้วก็ได้เดินออกไปได้สักพักหนึ่งย้อนกลับมาจะเปิดอันติแต่นางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับจนมันเองเนี่ยก็รู้สึกกลัวก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านไปตัดมาที่ปัจจุบันนะครับมันเองเนี่ยก็คิดถึงนางเอกมาตั้งแต่ตอนนั้นพอมาถึงตอนนี้มันก็มีโอกาสมันเองก็เลยได้ชวนคุณเพื่อนเปิดอันติไซนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ